ครับสวัสดีครับคุณป้าครับคุณยายครับครับตอนนี้เราได้มาอยู่กับ อันนี้เขาคุณยายชื่ออะไรถามกัน <laughs> ยายชื่อแสงจันทร์นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอันนี้สวนอะไรครับ
ชื่อแสงจันทร์ เรียกสวนอะไรล่ะ
อันนี้เขาก็ทำอะไร
แคนตาลูป
แคนตาลูปเนี่ย
จ้ะ
บ้านเองก็เรียกแคนตาลูปเหมือนกัน
จ้ะ
ชื่อฝรั่งเนาะก็เรียกแคนตาลูปเขา
จ้ะ จ้ะ
ไม่เรียกชื่ออื่นเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับยายแสงจันทร์อยู่บ้านแล้วอยู่บ้านอะไรครับยาย
บ้านส้ม
บ้านสมพูดโคราชก็ได้ครับ
<laughs> บ้านส้ม
<laughs> อยู่บ้านสมตำบล
ดอนชมพู
ดอนชมพูโคราชปันเองนะครับวันนี้วันที่21เดือน
จ้ะ
มกราคม64นะครับ ช่วงนี้ แตงแคนตาลูปนี่เราปลูกได้จักวันแล้วครับ ตอนนี้นะตอนนี้
ปลูกได้เดือนหนึ่งเลยจ้ะ
เดือนเรื่องนึงเนาะ
เดือนหนึ่ง
ก่อน จะทำแบบนี้เราต้องขั้นตอนยังไงก่อนครับยา ตอนแรกที่เตรียมดินเตรียมอีท่าไหน เอารถไถหรือ
ก็ไถ แล้วก็มีผานยกล่อง
ผ่านยกล่อง
จ้ะ
อ๋อถากเนี่ยก็พี่ขึ้นไปไงเนี่ย
จ้ะผานยกล่องแล้วก็เอาปุ๋ยใส่
แล้วก็ ปุ๋ยคอกเนี่ย
ปุ๋ยคอกดาปุ๋ย
ปุ๋ยเคมีดา
เคมีดา
ปุ๋ยสูตร10
เอา
15สูตรเสมอไหม15 15
ยังนะตอนนั้นยัง
หรือปุ๋ยนา
ปุ๋ยธรรมดานี่แหละจ้ะ
ครับ
ปุ๋ยที่เองใส่เขาธรรมดาเนี่ย
อ๋อปุ๋ย16 20 0 ประมาณเนี่ยหลังจากนั้นก็ผสมกัน
จ้ะ
แล้วก็ทำ
แล้วก็ทำ
ชักร่อง
เอาจกมาเกี่ยถม จ้างคนงานเอาจกมาเกี่ยถมแล้วเดินสายน้ำยศ
เดินสายน้ำยศ
จ้ะ
หลังจากนั้นก็
ผาคุม
ผ่าคลุม
จ้ะ
อันนี้ต้องซื้อใหม่ทุกปีไหมไอ้ผ้าพลาสติกเนี่ย
ประมาณ2 ปี
2 ปี
เก็บได้ใช่2 ปี
ใช่2 ปีแต่หลังจากนั้นก็
จ้ะ ทิ้ง
มาทำอะไรนะทำรู
โอ้รู้มันมีอยู่เลย
อันนี้ มีอยู่แล้วตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย
จ้ะ
อ๋อต้นหนึ่งแล้วหยอดแล้วเราต้องเพาะก่อนไหมแล้วต้องมาหยอดเนี่ย
จ้าเพาะเบียร์
เพาะเบี้ยก่อนเพาะเหมือนเพาะไอ้
จ้ะ
ผักคะน้าผักอะไรเนี่ย
จ้าเพาะแต่ไอ้
กระบะกระเบอะเนี่ย
กระบะน้อยๆน่ะ
อ๋อหลังจากนั้นก็
เป็นหลุม
มาหยอดทีละหลุมเนาะ
จ้ะ
อ๋อตังจัง
ใส่เป็นเม็ดก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยเสมอไงมันตายเป็น ใส่เป็นเม็ด มันจะตายเป็นเชื้อรา
ถ้าเราหยอดอย่างละเม็ดก็อันนี้ได้ไหมหยอดได้ไหม
ได้
แต่โอกาสตายก็มี
จ้ะยายพอโตขึ้นได้จักอาทิตย์หนึ่งมันก็ตายแบบเหมือนเชื้อราน่ะ ถ้าเราปลูกแบบ เพาะเบี้ยปลูกนะมันจะเสมอ
เพาะเบาะ อ๋อเพราะมันงอกมาแล้วแล้วก็มาวางใช่ไหม
จ้ะ มัน
ถ่ายรูปได้ด้วย
ไม่ค่อยตาย
ที่นี่ ตอนนี้ ทุกวันนี้เราต้องให้การดูแลยังไงป้า ยาย
ยังไงการดูแล
ดูแลคือให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงทุกวัน
จ้ะให้น้ำทุกวัน
ให้น้ำอีท่าไหนครับ
มาตามสายน้ำหยด
อ๋อมันมีสายน้ำท่อ
จ้าแล้วก็มีปุ๋ย
มาจากฝายบ้านสมเนาะ
จ้า
อ๋อแล้วก็มาก็วิ่งเขาแต่นี่ปุ๋ยใส่ก็ใส่ในท่อเลยเนี่ย
จ้า จ้าใส่เอ็น ละลายกับน้ำ
แล้วก็เปิดเขาท่อเลยใช่ไหม
จ้า
อ๋อ
เปิดเข้า
โอ้ดีจริง จนนี่อยู่ในขั้นตอนเดือนหนึ่งอยู่ในขั้นตอนอะไรบ้างครับตอนนี้
ลิกิ่งกับพันยอดจับ
เห็น อะไร เราลองทำให้ผมดูจังหน่อยครับ
พันยอดขึ้น
อันนี้
อันนี้ยอดไม่สวย
เหตุผลที่พันเพราะว่ามันจะไม่ขึ้นยอดแล้วมันอิเล็กเกกะใช่ไหมเราต้องเอาขึ้นเอา
จ้า มันบุ่งเนี่ย ใส่บุ่ง
แล้วก็พันแบบไหนพัน
กิ่ง จ้ะ พันไปเรื่อยๆจนกระทั่งยาว
เราต้องอ๋อ พันเฉยๆพันเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องไปผูกอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเราม
อ๋อี
แนวนี้เลยจ้างคนมาปลูกเลย
อืมอันนี้ก็เชือกผูก ทีนี้ก็ ยาฉีด แทบวันทุกอาทิตย์ไหมครับยาฆ่าแมลง หรือยาเชื้อรา
ยาฆ่าแมลงฉีดตั้งแต่มันน้อยๆ
อ๋อแล้ว
ที่ใหญ่ขนาดนี้
ฉีดเชื้อราไหม
ก็ถ้ามีหนอนก็ฉีด ถ้ามีหนอนก็ฉีดหนอน
อืม ถ้ามองเห็นหนอนก็ฉีดเด้ง
จ้า
อืมแล้วไอ้
แต่ช่วงมัน
เป็นคราบๆนี้อะไรครับ
จะติดดอก เราก็ไม่ต้องฉีดยาเพราะว่าแมลงผึ้ง
อ๋อผึ้งจะมาผสมเกสรให้อ๋อโอเค
ไม่เข้ามาตอมจ้ะ นี่ฉีดอีช่วงที่มีบุ้งมีเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยน้อยๆให้ฮอร์โมน
อืม ให้ฮอร์โมนโอ้
อาทิตย์ละครั้ง
ให้ฮอร์โมนดา
จ้ะ
ฉีดสเปรย์เนี่ยที่กระแทกหลังกันเนี่ย
ใช่ใช่จ้ะ
สเปรย์อ๋อแล้วข้าง <laughs> เอ้าลูกศิษย์เนี่ย <laughs> ไอ้
แอม
คนซ้ายชื่ออะไร
รู้จักไหม
รู้จักนะไอ้คนซ้าย ทีนี้ก็ ฉีดฮอร์โมนไอ้ฮอร์โมนแบบไหนครับเป็นกระป๋องหรือเป็นไอ้
เป็นซอง
เป็นแบบ เป็นซอง
จ้ะ
เขาเขียนว่าฮอร์โมนเนี่ย
ฮอร์โมนอะไร มีใช้ได้หมดทั้งพวกเงาะพวก
อ๋อ
องุ่นอะไรนี่เขาใช้เหมือนกันหมด
ไม่จะเป็นกระปุกไหม
เป็นซอง
เป็นซองเฉยๆอืม
จ้ะ
ก็มาผสมน้ำฉีดเนาะ
จ้ะ
อาทิตย์ละที ทีนี้พอเดือนหนึ่งปุ๊บมันจะเริ่มอะไรครับเริ่มแตกดอกแล้ว
จ้ะมันก็เริ่มแตกดอกก็ติดหน่วยน้อยๆติดหน่วยน้อยๆเอาไว้หน่วยเดียว
แต่ลอง มาดูแตกดอกนะครับติดดอกแล้วครับ เราต้นหนึ่งเราจะเอาไว้หลายปอะไร ดอก เดียว
คะแนนเดียวลิคะแนนไปจนกว่า
นี่
มันจะโฮลงมา
ทีนี้เดี๋ยวพอมันขึ้นปุ๊บมันจะติดเอาจะไว้คอที่อะไรดี
ข้อที่9
ไอ้ตัวนี้เอาไว้ยังครับนี่ ไอ้แบบนี้มันเสียไหมกิ่งมันเสียเนาะ
อันนี้กิ่งมัน ยอดมันคือยอดมันไม่ดีหักออก
ยอดมันด้วนเนาะ
หักออกเลยเอากิ่งมัน
แล้วเอาไอ้ตัวนี้ไปขึ้นใหม่ใช่ไหม
จ้ะนี่ยังเช่นกันนี่
อ๋อ
นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรอย่างเงี้ยก็จงไว้
ไอ้ดอกอื่นเราก็ได้ทิ้งหมด
จ้ะ
อันนี้คือการ
จงไว้ดูสา
สาม
มกิ่งดูลูกมันก่อนลูกไหนสวย แล้วก็เด็ดแล้วก็เอาไว้ตรงไหนไม่สวยตูดเด็กนี่ก็เด็ดออก
อ๋อ
ไว้หน่อยเดียว
ประมาณข้อที่8ที่9เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นก่อน
จ้ะ
ให้จนกว่าถึงเวลาเราก็มาเลือกดูว่าอันไหนสมบูรณ์ใช่ไหม
ก็เริ่มลิไปตั้งแต่น้อยนี่ลิไปก่อนนี่
อันนี้
ลิ
ลิอันนี้คือลิไอ้ แบบนี้ลิทิ้งไหม
มันจะเกิดตามกิ่ง
อันนี้ลิทิ้งไหมเนี่ย
แบบเดียวกัน
ลิทิ้งไหม
อันนี้มันถึงการที่อะไรแล้วนี่
อ๋อ
อันนี้น่าจะจงไว้ได้
หนึ่งสองสาม
จงไว้ดู
จงไปดูก่อนว่า
จ้ะ
ลูกออกมาจะเป็นแบบไหน
จ้ะจงไว้ดูสามก้านว่า
อ๋อ
ลูกไหนสวยยังจะเอาไว้
ว่ามัน คล้ายๆ เป็นการลอง ดูว่าอะไรเหมาะสมเผื่อบุ้งหนอนมากินเนาะป้าเนาะ
มันก็จะมีบิดบิดเบี้ยวไปตามเรื่องของมันแหละลูกมันไม่สวย
ถามนิดนึงไอ้ป้าทำตั้งแต่ปีไหนมาเนี่ย ได้ข่าวมันผมไม่เคยมาดูที่ตัวนี้
ตั้งแต่เมื่อไรเนาะ
ทุ่งยังใหญ่เลย
จักปีมาแล้ว
เราลองแปลนดูด้านหลังอย่างมากเลยครับ
แต่ก่อนนี่ปลูกแตงโม
โอ้ แถวนี้ก็ปลูกแตงโมเนี่ยปลูกเป็นแถบเลยเนี่ยปลูกเป็นเหมือนกันไหม
จ้า ก็ปลูกแตงโมได้เริ่มเลย
เนี่ย
ที่นี่ก็เลย มันมาก แตงโมมันมากแล้วเวลา
เบอร์ออก
เป็นพร้อมกันแล้วมันไม่ได้ราคา
มันขายไม่ค่อยได้ราคา
จ้ะก็เลยไปฝึกหัดกับคนบ้านกระสัง
อันนี้เนี่ย
จ้ะ
อ๋อไปปลูกบ้านกระสัง ขนายดีเนี่ย
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปปลูกดอกแต่ว่าไปถามวิธีการของเขาทำไปถามตอนไหนช่วงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะทำยังไง ก็เรามาฝึกเอง
จ้ะ
ก็ไปหลายๆคนเนี่ย
ไปคนเดียวไม่มีใครทำ
หรือ ตอนแรกคนแรกเลยเนี่ย
จ้ะ
เป็นคนแรกของหมู่บ้านเนี่ยตันสมอ๋อ
จ้ะ เพราะไม่มีใครทำมันค่าใช้จ่ายมันหลายนี่ ค่าใช้จ่ายหลาย
ลง
ลงทุนหลาย
ลงทุนหลาย
จ้ะมันไม่เหมือนแตงโม
อ่ะ ป้าถามจริงป้าลงทุนจักไร่แต่ตอนนี้
นี่มันจักไร่ดูนี่เนี่ย จัก3 ไร่ละมั้งเนี่ย
3 ไร่จนถึงนู่นเนี่ยเมื่อกี้แปลนไปใช่ไหม
นี่ หมูสูงๆนี่แหละตรงนี้
เนี่ย ไปจนถึงนู่นเนี่ย
จ้ะ
ไปถึงนี่ไหมหรือแค่สุดท้าย
อันนั้น อันนี้คือที่นาพูนเขตนี่ แต่หมูตามนั่นปลูกแตงโม
อ๋อของเองใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเฉพาะไอ้แคนตาลูปเนี่ยแคนตาลูปเนี่ย
เกตะลุบนี่สักประมาณ3
ประมาณ
ไร่
3 ไร่จนถึงนู่นเนี่ย
จ้ะที่เขตมันอันนั้นมันยังน้อยๆอยู่
เฉพาะแคนตาลูปนี่ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่พ่อได้ไหม3 ไร่ณตอนนี้ปกติ คร่าวๆเรามันได้ทุนคืนไหลไปเลย
มันก็สมอยู่ถ้าว่ามันไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรนี่นะมันก็ได้ ดีอยู่
ได้ดีอยู่เนาะ
จ้ะ เพราะว่าขายมันแพงกว่าแตงโมเนี่ย
เออแต่มาถึงการขาย
ราคามันแพงกว่า
ลูกสักขนาดนี้ใช่ไหม ออกเหลืองๆนู่นๆ
ลูกละโล
ตอนนี้โต๊ะก็ขายลูกเท่าไรโลเท่าไรประมาณ
ลูกละโล3 โลร้อย3 ลูกร้อย
ลูกละโล3 โลร้อย
จ้ะ
3 กิโล100
จ้ะแต่ว่าถ้าเขา มาเหมาไปขายนี่ก็ขายโล25เอาไปที่ละเยอะๆหลายๆ
อืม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 
โล 25เอาไปเป็น
แต่นี่ตลาดของป้านี่ป้าแสงจันทร์นี่ เขายังไงที่ ผ่านมาเดี๋ยวถามจักปีทำมาจักปีแล้วที่ไปดูงานมา5 ปี
ก็ มันประมาณนั่นแหละจ้ะ
ประมาณ5 ปี
จ้ะ
อ๋อไปดูมาทำ
แต่ก่อนมันปลูกแต่แตงโมแตงโมเนี่ยปลูกมานานแล้ว
อืมอืม เดี๋ยวไปดูแตงโมตรงไหนถามนี่แต่นี่เราตลาดของป้ายังไงเขามาซื้อหรือเขารู้หรือเขาโทรศัพท์มาหาหรือว่าเราไปวางหนา มิตรภาพตรงนู้น
ก็ลูกก็อยู่โรงพยาบาล มหาราชเอ้ยโนนสูงเนาะ
ครับ
เขาก็สั่งไปที่ละหลายๆ3
อืม
ถุงร้อยเอ้ย3 ลูกร้อย3 ลูกร้อยนี่ เอาไปหลายแล้วที่นี่ โรงงานตามโรงงาน
โรงงานเขารู้จักเองหรือว่ายังไง
มีคนในบ้านนี่เขาไปทำ
อ๋อก็ฝากบอก หรือก็เอาไปขายต่อเอากำไรนิดหน่อย
ที่นี่ ก็เขาเอาไปขายกำไรนั่นแหละ จ้ะบางทีหลายๆเราก็เอารถบรรทุกไปให้เขา
อืม
แต่เขาหาคนไว้แล้ว
อืม อืม สรุปว่าของเองนี่ก็ตลาดไม่มีปัญหา
จ้ะ
มีปัญหาใช่ไหม
จ้ะ
ขายหมดใช่ไหมออกมาเนี่ยขายหมดอืม
ขายหมด
แต่ว่าช่วงนี้เขาก็ทำพร้อมกันไหมแล้วมันตลาดมันจะถามกันมันจะล้นไหมมันจะมากเกินไปไหม
ที่อื่นไม่รู้เขาทำหรือไม่ทำแต่ก็นี่ก็ทำแค่นี่เจ้าเดียว
ใน แล้วเจ้านุ่นล่ะไอ้นายนุ่นล่ะหอมเนี่ย
เขาทำ แตงโม
ปลูกอ๋อปลูกแตงโมเนี่ยอ๋อโอเคโอเคเอาป้าทำเจ้าเดียวในแค่จะรูปเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย
ที่นี่ พวกลูกน้องที่เขามารับจ้างเขากำลัง ฝึกหัดทำกันอยู่เจ้าหนึ่งตรงนู้นแต่เขาทำ10 ร่องอะไรเขาไม่กล้าทำหลาย
อืม
ต้นทุนมันหลายนะ
เสี่ยงใช่ไหม
จ้ะที่เขาทำแตงโมหลายๆอยู่
อืมเม็ดในป้าไปซื้อกันไหนมาครับ
ซื้อก็จักลาดก็ได้พี่ไม้ก็ได้
เขาขายในไม่นนสูงไม่มีเนี่ย
ไม่มี
เขาเป็นแพ็คหรือก็เป็นกระป๋อง
กระป๋องละ450ป๋องน้อยๆ
อืมเขารับประกันใช่ไหม
มันมี 700 เม็ด
เจ๊โอ้โหเป๊ะเลยเนี่ย <laughs> ตกเกือบตกเม็ดละบาท50
700 เม็ด
ตังค์ประมาณ
700 750 ประมาณ
บาท บาทละ3 สลึงบาท3 สลึงเม็ดหนึ่งโอ้
เพราะว่าเอ็ งแต้มในแผงแผงมันจะมี100น่ะ
อ๋อไอที่เป็นหลุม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 
มันได้ 7 แผง จ้ะมันได้7แผง
อืม
กระป๋องนะได้7แผง
แถวหนึ่งจะหลุมครับป่ะ
110 หลุงเลยนะ
110 หลุม โอเคครับ โอเคครับตอนนี้วันนี้เราก็มาขอบคุณป้าแสงจันทร์ในการมาให้ความรู้ชาวบ้านและการปลูกแคนตาลูปบ้านเองตอนนี้อยู่บ้านสม นะครับป้ามีอะไรจะฝาก คนโนนสูงบ้างหรือคนที่เขามาเห็นข้อมูลป้าให้คำแนะนำอะไรที่ข้อที่มันจะ เป็นความรู้ป้าลองให้คำแนะนำหน่อยมองนี่กันเลยครับ อ่า
เออถ้าใครอยากทำก็มาเดี๋ยวจะสอนให้
อ๋อป้าแสงจันทร์เนาะอยู่บ้านสมเนาะ
<laughs> จ้า จ้า จ้า
เขามาตรงฝายบ้านสมก็ทะลุมาทางสำลิดใช่ไหมนี่ทางไปสำลิดเนาะ
จ้า จ้า
ทางรถพอวิ่งได้หลีกกันได้นิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวอีกสัก วันที่25 6ก็เก็บได้แล้วคอย
25 ไหน
มาดู
25 26
เดือนกุมภา
กุมภา
จ้า
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอีกเที่ยวหนึ่งมาดู
จ้า
น่าจะ อิงเปงอะไรอิงเปงภาษาโคราช
<laughs>
<laughs> มันแบบ มันแบบลูกซุกไสเนงอะไรแบบนี้อิงเปง
ถ้ามันดีมันก็นั่นแหละถ้ามันไม่ดีมันก็เจ๊งง่ายๆเลย
ว่างั้นนะ <laughs> นี่โอเคครับ
จ้าไม่ได้ว่าได้เสมอไปดอก จ้า <laughs>
ปกติแต่กำไร3 ไร่นี่กำไรประมาณเท่าไหร่ประมาณถ้าได้ดีๆอ่ะ
มันก็ยังไม่ทันเคยปลูก อะไรพร้อมกันนะมากขนาดนี้นะ
อ่ะนี่ครั้งแรกปลูกมากกันเลยสุดนี่ ทุกทีแกประมาณไร่หนึ่งเนี่ยนี่เกือบ3 ไร่เนี่ย
ทุกทีก็นี่เนี่ย
เป็นหมื่นไหมกำไร
โอ้ยหลายกว่านั้น
อ๋อนี่ผมก็ได้กำไรนะพูดถึงกำไรเป็นหลายก็ได้เนี่ย
จ้า จ้า
โอ้โหกำไร3 ไร่อ่ะลองแปลให้ดูอีกทีกำไรโอ้สาม
ทุน 10,000ก็ยังไม่พอเลย
ไอ้ทุนประมาณเท่าไหร่ทุน อันนี้ทุนประมาณ
โอ้ย
เฉพาะทุน
อันนี้20,000แล้ววะนี่ 20,000 20,000ก็
20,000 ทั้งหมดจะมา
คือจะละ
จะ
หลายก็นั่นแหละเพราะว่า
รวมนี่ได้นะ
จ้ะ คนงานก็หมื่นกว่าแล้วเกือบสอง้ไปแล้ว
20,000 โอ อันนี้เฉพาะ
เฉพาะ
อันนี้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมประมาณ 20,000 กว่า
จ้าแล้วที่นี่ของที่ซื้อนี่ก็ โอ้ยหลายอยู่
ทีนี้ถ้าขายได้นี่ก็ประมาณ ขายได้ถึง50,000ไหม
ใช่
ได้อยู่เนาะผมก็ไม่รู้ดอกแต่กำไรก็อาจจะ30,000
จ้ะ
40,000เนาะ ถึงได้ไหมหรือมากกว่านั้น
จ้า <laughs>
ผมก็ไม่รู้เนาะเพราะนั้นก็ฐานที่มาในจุดที่
จ้าก็ อยู่แต่ที่ว่าเองขายได้ ไม่ใช่ขายส่งนะแต่ขายส่งก็ไม่ค่อยได้หลาย
อ๋อหมายถึงขายปลีก
ถ้าขายเองอย่างงี้ก็ได้หลายอยู่จ้ะ
ได้เนาะโอเค สรุปว่ามันก็เป็นช่องทางในการทำหากินที่ หลังจากทำนาแล้วก็มาทำอาชีพเสริมแล้วก็คิดว่าเราดีกว่าอยู่เปล่าๆเนาะ
จ้ะ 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 <laughs> ก็ไม่ทำอะไรไม่เป็นเนาะนอกจากทำนา
<laughs> ทำนาก็ปลูกผักปลูกนี่
จ้ะ นั่นแหละ
ถือว่าดีไหมเป็นอาชีพตัวนี้
จ้าก็ดีอยู่
เนาะถ้าคนอื่นจะมาสนใจมาปลูกดาก็มาให้ความรู้เนาะ
จ้ะ จ้า
ป้าแสงจันทร์
สอนให้อยู่
อยู่ป้ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมเผื่อใครสอบถาม
<laughs> มีจ้ะ
บอกหน่อยครับ
089-281-6794
มาโทรหาจะออกมาลัยแตงจะออกมาลัยมาโทรจองไว้ได้เนาะ
จ้า
ลูกละโล
ลูก
3 โลร้อย
3 โล 100 จ้ะ
3 โลร้อยเนาะถ้าลูกหนึ่งก็ลูกประมาณ30
จ้ะ
บาท ได้ไหมถ้าเป็นขายเป็นลูกหรือเป็นโล หรือช่างเป็นโล
จ้ะโลละโล35 3 โล 100 จ้ะ
อ๋อโล 30โล 35 3 โลร้อยนะครับ
จ้ะ
โอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้
ลูกละ 35 นั่นแหละ
วันนี้ก็ได้ความรู้จากป้าแสงจันทร์บ้านสมนะครับ
จ้า <laughs>
เราติดตามอีกประมาณเดือนหนึ่งปลายกุมภาเราจะมาดูผลผลิต
จ้า
เราจะลูกจะใส่เองเน่งเหมือนที่คุย <laughs> วันนี้ขอบคุณป้ามากครับสวัสดีครับ
<laughs> จ้าสวัสดีจ้ะ ผู้ปุ๋มไม่เคยซื้อไปฝากนี่